MEA หรือการไฟฟ้านครหลวง วิเคราะห์และพิจารณาพื้นที่สำหรับดำเนินโครงการ เพื่อให้แผนงานทุกแผนสร้างความคุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศชาติและประชาชน โดยหลักเกณฑ์ในการเลือกพื้นที่ดังนี้ การวางแนวสายไฟฟ้าใต้ดินไปตามทิศทางแนวถนนสายหลัก มีอัตราการเจริญเติบโตสูง ทั้งปริมาณการอยู่อาศัยของประชากร ภาคธุรกิจ อุตสาหกรรม เพื่อเป็นการรองรับปริมาณการใช้ไฟฟ้าที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคต การวางแนวสายไฟฟ้าใต้ดินไปตามแนวทางรถไฟฟ้าสายสีต่างๆ ศูนย์รวมระบบสาธารณูปโภคที่สำคัญ เพื่อลดทอนระยะทางในการเชื่อมต่อการจ่ายไฟฟ้าไปยังศูนย์กลางระบบสาธารณูปโภคขนาดใหญ่ การวางแนวสายไฟฟ้าใต้ดินบริเวณย่านเศรษฐกิจสำคัญ และสถานที่สำคัญต่างๆ โดยจะต้องมีการร่วมกันกับหน่วยงานเจ้าของพื้นที่ในการพิจารณาวางแผนเพื่อดำเนินโครงการ โดยอ้างอิงตามหลักเกณฑ์ของ MEA เป็นหลัก โครงการสายไฟฟ้าใต้ดินมีการดำเนินงาน 5 ขั้นตอน 1. วางแผนและออกแบบการก่อสร้าง 2. ก่อสร้างบ่อพักคอนกรีตเสริมเหล็ก 3. ติดตั้งสายไฟฟ้าใต้ดินและอุปกรณ์ไฟฟ้า 4. เปลี่ยนระบบการจ่ายไฟฟ้าจากไฟฟ้าอากาศ 5. รื้อถอนเสาสายไฟฟ้าอากาศออก เปิดหน้าดิน Open Cut เริ่มต้นจากการขุดเจาะถนนในพื้นที่โครงการ เปิดหน้าดินเพื่อวางท่อร้อยสายไฟฟ้า จากนั้นก็จะดำเนินการคืนสภาพถนนให้กลับสู่สภาพเดิม ขั้นตอนดึงท่อ Horizontal Directional Drilling ใช้สำหรับการวางสายไฟฟ้าแรงดันกลาง เพื่อจ่ายไฟจากบ่อพักไปให้ผู้ใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้า โดยวิธีการใช้แท่งเจาะนำร่องเส้นทาง และเปลี่ยนหัวเจาะพร้อมร้อยสายไฟฟ้า ลากสวนกลับมายังตำแหน่งเดิมที่นำร่องเส้นทางไว้แล้ว การดันท่อ Pipe Jacking เป็นการสร้างบ่อพักใต้พื้นผิวจราจร และดันท่อจากบ่อพักหนึ่งไปยังอีกบ่อพักหนึ่ง เพื่อวางท่อร้อยสายไฟฟ้าระบบแรงสูง หรือแรงปานกลาง การก่อสร้างอุโมงค์ Tunneling เป็นการก่อสร้างเพื่อวางระบบสายส่ง ทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างสถานีย่อยไฟฟ้า และวางสายป้อนสำหรับจำหน่ายไฟฟ้า โดยมีวิธีการใช้หัวเจาะนำเส้นทางขนาดใหญ่ พร้อมกับสร้างผนังอุโมงค์ไปพร้อมๆกัน ในการดำเนินการก่อสร้างที่ต้องระดมเครื่องมือและลำเลียงอุปกรณ์จำนวนมากเข้าติดตั้งภายในอุโมงค์ ทีมช่างและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายจะต้องทำงานอย่างหนัก เป็นภารกิจอันท้าทาย MEA ใส่ใจ มุ่งมั่น ดำเนินการนำสายไฟฟ้าลงใต้ดินให้เสร็จเรียบร้อยเป็นไปตามแผนระยะเวลาก่อสร้าง ในช่วงเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัด เพื่อลดผลกระทบต่อประชาชนและผู้ใช้เส้นทางให้น้อยที่สุด เพื่อความมั่นคง เพียงพอรองรับการใช้พลังงานไฟฟ้า สร้างความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้า ในวันนี้และอนาคตของคนเมืองมหานคร